ทำคลิปอะไรดีวะ ทำคลิป เอ้ย นม
อะไรเหรอ
หนูจะไปไหนอ่ะ
อ๋อ ไปขี่จักรยานในโรงเรียนไปซ้อมอ่ะ
เอ้า อ๋อ เดี๋ยวพี่ไปสอน เดี๋ยวพี่ไปสอน ได้คอนเทนต์แล้ว ได้คอนเทนต์แล้ว ขนมไป โอเค โอเค
ไป
ไปเลย ไปเลย อ่ะ ขนม เดี๋ยวพี่จะสอนหนูก่อนนะ เดี๋ยวไปถึงเรื่องนี้ เดี๋ยวพี่ขอถ่ายคลิปก่อน พี่ขอถ่ายคลิป พี่จะเอาไปลงคลิป YouTube คลิป TikTok อ่ะ คลิป Facebook อ่ะ คลิปเดียวอ่ะ เดี๋ยวไปนึงนะ เดี๋ยวพี่ขอถ่ายแบบเป็นปกคลิปก่อนอ่ะ ถ่ายเป็นปกคลิป โอเค โอเค มา เดี๋ยวไปนึง เดี๋ยวต้อง
อันนี้ถ่ายจริงไหม
<laughs> ทำไมมันเห็นดากอ่ะ ไม่ใช่ เดี๋ยว ไหน โอเค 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 อ่ะ
เร็ว
โอเค เดี๋ยวไปนึง เดี๋ยวกดวิดีโอก่อนดิ
โอ๊ย
อ่ะ มา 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 โอเค โอเค เอาเลย แบบหนู พี่จะถ่ายใช่ไหม หนูก็ขี่พื้นไปเงี้ย เดี๋ยว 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 ขอตั้งค่าก่อน โอเค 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 หนึ่ง สอง สาม ไปเลย ไปเลย ฮึบ ได้ไหมล่ะ ได้ไหม อุ้ย ได้ ได้ โอเค แล้วต่อไปคือ นั่น หนูขี่กลับมา ขี่ทางเดิม หันรถก่อน หันรถ แล้วก็นี่มา พี่จะถ่ายแบบเงี้ย เห็นไหม หนึ่ง สอง เอ้ย เพิ่ง เพิ่ง เดี๋ยว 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 อะไรเนี่ย โอเค เดี๋ยวไปแต่งตัวก่อน โอเคนะ พี่ถ่ายปุ๊บ หนูขี่ปุ๊บไปอย่างงี้ โอเคไหม โอเคนะ หนึ่ง สอง แอคชั่น ไป โอเค โอเค มันไม่ได้ว่ะ เอาอีกรอบหนึ่งได้ไหม รอบเดียว นิดเดียวเอง ถือเดียว ฉากกลับมามันไม่ เออ ไปไหนเนี่ย ไปไหนครับมา โอ้ย จะได้คลิปไปลง YouTube แล้วเนี่ย อ๋อ เออ นี่แหละ นี่แหละ เออ ธรรมชาติอย่างนี้ ธรรมชาติ ปล่อยไปธรรมชาติ ขี่ไปอย่างนี้ ธรรมชาติ ยิ้ม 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 มา
เดี๋ยวลง
โอเค โอเค อุ้ย สวยมาก ฉากเนี้ย อุ้ย เยี่ยม ฉากต่อไปนี่ หนูเดินจูงมา คือหนูเดินจูง หนูเดินจูงมาอย่างเงี้ย แล้วก็ปั่นขึ้นไป แล้วก็ขี่ไป เห็นนะ หนึ่ง สอง แอคชั่น โอเคเลย ไปเลย เออ แหละ เออ แหม สุดยอดได้การ โอเค ต่อไปเดี๋ยวจะมาถ่ายเริ่มคลิปนะ เมื่อกี้คือยังไม่เริ่ม เมื่อกี้คือนะเริ่มเลยนะ สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้ผมพา ขนมครับมาซ้อมขับมอไซค์อะครับขนมขับเป็นแล้ว ขนมคือจะขับเป็นแล้วครับจะขับมอไซค์อันนี้เป็นแล้วครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนนะครับ ก็คือ
อันนี้กดจริงหรือเปล่า
ขนมครับจะกลับตรงนี้ครับ ผมจะไม่บอกอะไรขนมเลย เพราะว่าขนมได้แล้ว นะ คือผมไม่อกี้ผมสอนขนมแล้ว
แขนหัก
ก็ไม่เป็นไร ก็คือเดี๋ยวมาแล้วครับ นี่ขนมขี่ไปครับเดี๋ยวขนมจะขี่ไปผมก็จะวิ่งไปอย่างนี้ครับ
กลัว
วิ่งอย่างนี้ครับ
หนูกลัว ความรักความเมตตา หนูเป็นกลัว
มาครับ ปึ๊บ ไปครับไปแล้วครับนี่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 ครับทุกคนมาดูนี่ครับนี่ครับนี่ครับ ครับวันนี้ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็เอาไว้เพียงส่ำนี้นะครับ
หนูอยากไปแล้วอะ
เอา ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็
ไปอยากไปแล้ว
ไปเลยไปเลยครับก็คลิปนี้ครับไปเจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็ขอจบไปส่ำนี้นะครับทุกคนนะก็คือไปเจอกันใหม่นะครับก็คือไปเจอกันใหม่คือกดไลค์กดติดตามนะครับคือกดติดตามผมนำนะครับผมก็อยากจะเห็นคลิปต่อเอ้าขนมขนมอย่าพึ่งตายขนมอย่าพึ่งตายขนม